มาครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำการรีวิวนี่เลยนะครับ เป็นการ์ด YUYU นะครับ กว่าจะตามหาได้นะครับ อันนี้เป็นการตามหาอยู่ในชั้นเลยนะครับ นี่นะครับ ซึ่งล็อตนี้เนี่ยนะครับ ผมได้มาทั้งหมด 4 ห่อด้วยกัน เดี๋ยวจะมาดูนะครับว่า 4 ห่อล็อตนี้เนี่ยนะครับ เราจะได้การ์ดใบไหนบ้างนะครับ ล็อตนี้นะครับเป็นล็อตของวันที่ 9 นะครับ 9 เดือน 10 นะครับ 9 เดือน 10 นะครับ 2 นะ อันนี้ก็จะเป็น 9 เดือน 10 เหมือนกันนะครับ 3 และอันสุดท้ายก็คือ 9 เดือน 10 นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลยนะครับ ได้เวลาลุ้นระทึกแล้วนะครับ นี่นะครับ ขอลุ้นกับซองที่ 1 ครับ ซองที่ 1 นะครับ มาไหมเอ่ย น่าจะเป็น N ธรรมดานะครับ 41 นะครับ 50 N ธรรมดาครับ มา ขอดูซองที่ 2 ครับ จะได้บ้างไหมนะ N ธรรมดาแน่เลยครับแบบนี้ 22 กับ 62 นะครับ เอาละ มาดูซองที่ 3 ครับ ซองที่ 3 N ธรรมดา 26 กับ 35 เอาละครับล็อตนี้ น่าจะเกลือหมดแน่เลยครับ N ธรรมดาหมดเลยนะครับ 20 กับ 52 โอเคครับ ผลประกอบการนะครับเป็น N ธรรมดาหมดเลยนะครับสำหรับล็อตนี้ลุ้นกันต่อไปนะครับ SSR ต้องมาครับ